สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็มาเจอกันในรอบค่ำวันนี้นะครับก็ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ ก็เดี๋ยวมาเช็คกันนะครับในส่วนของฝนนะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า นะครับท่านผู้ชมไม่ใช่วันที่ ยี่สิบหก นะครับก็เป็นช่วงค่ำคืนของศุกร์ ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกท่านมาเช็คในส่วนของกลุ่มฝนที่กำลังตกในช่วงคืนนี้นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะจะตกต่อเนื่องถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ถ้าดูจากกลุ่มเมฆฝนในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็จะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มฝนนะครับหลายพื้นที่นะครับ แถวภาคเหนือนะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมนะครับกลุ่มเมฆฝนปกคลุมแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่นะครับภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับฝนตกหนักในคืนนี้นะครับ เช่นเดียวกับภาคตะวันออกนะครับก็มีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมนะครับ ก็ภาพรวมวันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ เช่นเดียวกับภาคใต้บางส่วนแต่ในขณะเดียวกันบางพื้นที่ก็ยังมีฝนน้อยนะครับก็ยังคงมีฝนน้อยยัง มีน้ำไม่พอเพียงสำหรับทำการเกษตรนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คในส่วนของฝนนะครับว่าในช่วงคืนนี้อำเภอไหนบ้างมีฝนตกแล้วก็ น่าจะมีแนวโน้มน่าจะตกต่อเนื่องถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับโดยเฉพาะโซนอีสานบนซึ่ง ในช่วงเช้าดึกๆเนี่ยฝนจะตก มา สองสาม วันแล้วนะครับต่อเนื่องกันนะครับ ก็ถ้าดูในส่วนของตรงนี้ครับดูภาพรวมก่อนนะครับดูภาพรวมของกลุ่มฝนนะครับดูจากเรดาร์ที่ตรวจจับฝนก็จะเห็นนะครับว่าโซนภาคเหนือมีกลุ่มฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับมีกลุ่มฝนอยู่แถวอำเภอเชียงรายนี่นะจังหวัดเชียงรายนะครับท่านผู้ชมขออภัยจังหวัดเชียงรายนะครับ แถวเชียงใหม่นะครับแม่จันเชียงรายนี่นะครับแถวนี้นะครับพะเยานะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมนะครับ พะเยาแล้วก็แถวเชียงใหม่บางส่วนนะครับ ขุนยวมนะครับ แม่เสรียงของแม่ฮ่องสอนนะครับมีกลุ่มฝนปกคลุมรวมทั้งจังหวัดตากนะครับแถวท่าสองยางนะครับ แถวท่าสองยางแถวแม่สอดจังหวัดตากบางส่วนมีฝนแล้วก็ที่จังหวัดแพร่นะครับฝนกำลังตกหนักนะครับที่แพร่ฝนกำลังตกหนักนะครับ ก็ตรวจเจอกลุ่มฝนนี่นะครับฝนแถวแพร่แล้วก็แถว อุตรดิตถ์บางส่วนนะครับก็มีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของอีสานวันนี้ช่วงหัวค่ำคืนนี้ฝนยังน้อยอยู่นะครับต้องรอดึกๆนะครับแต่ก็ตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่แถวนี้นะครับแถวนครพนมแล้วก็สกลนครบางส่วนแล้วก็ เลยบางส่วนแล้วก็อุดรบางส่วนมีกลุ่มฝนรวมทั้งขอนแก่นนะครับแล้วก็มุกดาหารนะครับมีกลุ่มฝนนะครับ ที่เหลือก็ประปรายนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่นะครับ คืนนี้ฝนตกหนักอยู่ตรงนี้นะครับแถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับในช่วงคืนนี้ฝนถล่มหนักเลยนะครับ ราชบุรี นครปฐมนะครับ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งแถวตะวันออกนะครับ นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรีนะครับ มีกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นเพชรบุรีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์ หัวหินนะครับ มีกลุ่มฝนปกคลุมค่อนข้างจะเยอะในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ แล้วก็น่าจะตกต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมฝนเน้นอยู่ภาคเหนือกับภาคกลางนะครับ ในค่ำคืนนี้ แล้วก็ในส่วนของภาคใต้ก็จะอยู่โซนนี้นะครับ โซนเหมือนเดิมนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ยะลา นราธิวาส ปัตตานี ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องนะครับ เช่นเดียวกับจังหวัดพัทลุง แล้วก็แถวสุราษฎร์ธานีบางส่วนนะครับท่านผู้ชม นี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักอยู่ในช่วงค่ำคืนนี้ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะตกต่อเนื่องไปถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปเช็คตรวจสอบเรดาร์จากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ซึ่งระบุเป็นรายอำเภอนะครับว่ามีฝนตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นข้อมูลจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็โซนนี้นะครับแถวแม่อายเชียงใหม่มีฝนนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอพร้าวเชียงใหม่บางส่วนมีฝนนะครับอำเภอแม่แจ่มบางส่วนมีฝนอำเภอฮอดมีฝนนะครับอมก๋อยบางส่วนมีฝนนี่คือจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อำเภอแม่ฟ้าหลวงนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับแม่ฟ้าหลวงนะครับ แล้วก็ อำเภอเมืองเชียงรายมีฝนนะครับ อำเภอแม่สรวยบางส่วนนะครับอำเภอเมืองเชียงราย อำเภอเวียงชัยน่านนะครับมีฝนนะครับ เชียงรุ้งเชียงรายมีฝน เชียงแสนมีฝนนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นอำเภอพานเชียงรายนะครับอำเภอพญาเมงรายเชียงรายบางส่วนมีฝนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอำเภอเมืองพะเยาอำเภอแม่ใจพะเยามีฝนนะครับอำเภอวังเหนือลำปางนะครับ อำเภอแม่ทะลำปาง อำเภอสบปราบลำปางนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่อำเภอรองแพร่นะครับอำเภอเด่นชัยอำเภอสูงเม่นอำเภอเมืองแพร่นะครับ ฝนกำลังตกหนักหลายพื้นที่รวมทั้งลับแลอุตรดิตถ์นะครับบางส่วน แล้วก็ศรีสัชนาลัยสุโขทัยบางส่วนนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่กำลังตกในภาคเหนือในช่วงนี้นะครับ ดูทิศทางการเคลื่อนที่ของฝนก็เคลื่อนที่จากตะวัน ทิศตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นยังไปยังด้านตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็มีการกระจายตัวเพิ่มขึ้นนะครับ น่าจะต่อเนื่องคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้อำเภอที่อยู่ถัดจากอำเภอเหล่านี้ทั้งที่อยู่ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอเหล่านี้ก็เตรียมรับฝนต่อจากอำเภอที่พูดไปเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็ถ้าเช็คจากเรดาร์ของพิษณุโลกก็จะเห็นนะมีกลุ่มฝนอยู่แถวบรรพตพิสัยนครสวรรค์นะครับ ตกหนักโพนทะเลพิจิตรนะครับ บางมูลนาคพิจิตรบางส่วนดงเจริญ บางส่วนชนแดนเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับบึงสามพันเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไผ่สาลีนครสวรรค์นะครับ ตากฟ้านครสวรรค์ ตาคลีนครสวรรค์ฝนตกหนักนะครับพยุหคีรีนครสวรรค์นะมีฝนนะบรรพตพิสัยโพนทะเลพิจิตรแล้วก็โซนนี้สัพพยาชัยนาทนะครับสันบุรีชัยนาทบางระจันสิงห์บุรีมีฝนนะครับ สามชุกสุพรรณบุรีบางส่วนค่ายบางระจันนะครับหนองม่วงลพบุรีนะครับมีฝนนะครับนี่คือกลุ่มฝนที่อยู่โซนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนนะครับก็เรดาร์ในส่วนของพิษณุโลกนะครับ ไปดูเรดาร์ขอนแก่นนะครับตรวจจับฝนนะครับก็ตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่โซนนี้นะครับอยู่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ อำเภอหล่มเก่าเพชรบูรณ์ด่านซ้ายเลยอำเภอภูเรือเลยนะครับอำเภอท่าลี่เลยอำเภอเมืองเลยอำเภอเชียงคานอำเภอปากชมเลยฝนตกหนักนะครับแล้วก็อุดรน้ำโสมนะครับน้ำโสมนายูงของอุดรสองอำเภอนะครับฝนตกนะครับ แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นอำเภอสว่างแดนดินสกลนคร อำเภอพังโคนอำเภอวาริชภูมิอำเภอวานรนิวาสอำเภออากาศอำนวยนะครับอำเภอพรรณานิคมบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับเช่นเดียวกับโคกศรีสุพรรณบางส่วนแล้วก็เต่างอยบางส่วนนะครับนครพนมก็อำเภอปลาบากนะครับมีกลุ่มฝนบางส่วนนะครับอำเภอเมืองมีกลุ่มฝนบางส่วน ว่านใหญ่มุกดาหารนะครับมีกลุ่มฝนบางส่วนอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับเช่นเดียวกับขอนแก่นนะครับอำเภอน้ำพองมีฝนบางส่วน อำเภออุบลรัตน์ อำเภอเมืองขอนแก่นบางส่วนมีฝนนะครับอำเภอกระนวนนะครับแล้วก็อำเภอภูผาม่านบางส่วนมีฝนนะครับ เช่นเดียวกับภูกระดึงเลยนะครับนี่คือภาพรวมของกลุ่มฝนที่อยู่โซนภาคอีสานนะครับเดี๋ยวดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เคลื่อนที่จากตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปยังตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเพราะฉะนั้นอำเภอที่อยู่ถัดจากอำเภอที่พูดไปเมื่อกี้ทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือก็เตรียมรับฝนต่อนะครับในช่วงคืนนี้ถึงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ไปดูฝนกลุ่มฝนภาคกลางนะครับตอนนี้ก็ตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่แถวตาคลีนครสวรรค์บ้านหมี่ลพบุรี สัน สรรคบุรีชัยนาทบางระจันสิงห์บุรี แถวนี้นะครับโซนท่าวุ้งลพบุรีเฉลิมพระเกียรตินครราชสีมา เมืองสระบุรีอำเภอบ้านนานครนายกนะครับแก่งคอยสระบุรีแล้วก็แถวกรุงเทพนครชัยศรีนครปฐมบ้านแพ้วสมุทรสาครกระทุ่มแบน สามพรานนะครับบางพลีสมุทรปราการ บางเสาธงสมุทรปราการนะครับบางบ่อสมุทรปราการเมืองฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็โซนกรุงเทพชั้นในมีฝนบางส่วนนะครับที่กำลังตกอยู่ณช่วงเวลานี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของเรดาร์สมุทรสงครามนะครับก็จะเห็นนะครับกลุ่มฝนกระจายตัวอยู่แถวกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านโป่งราชบุรีโพธารามราชบุรีเมืองราชบุรีนะครับปากท่อราชบุรีบ้านแพ้วสมุทรสงครามนครชัยศรีนครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครอำเภอเมืองสมุทรสาครพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการนะครับ ธนบุรีกรุงเทพนะครับ พระประแดงสมุทรปราการบางพลีลำลูกกาปทุมธานีนะครับบ้านนานครนายกฝนหนักนะครับแล้วก็โซนนี้ก็อำเภอเมืองชลบุรีฝนหนักนะครับ อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทราก็มีฝนหนักแล้วก็โซนนี้ก็เป็นแถวชะอำเพชรบุรีท่ายางเพชรบุรีหัวหินประจวบคีรีขันธ์ปราณบุรีนะครับมีกลุ่มฝนนะครับแล้วก็กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับก็ดูทิศทางของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็เคลื่อนตัวจากทางด้าน ตะวันตกไปยังด้านตะวันออกนะครับกลุ่มฝนชุดใหญ่น่าจะเข้าในส่วนของชลบุรีในช่วงรอบดึกนี้นะครับชลบุรีระยองน่าจะมีกลุ่มฝนเข้านะครับจะต่อเนื่องไปยังฉะเชิงเทราปราจีนบุรีนะครับทางด้านภาคตะวันออกก็เตรียมรับฝนต่อจากชุดนี้นะครับ ไปดูในส่วนของกลุ่มฝนโซนภาคใต้นะครับท่านผู้ชมก็ตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีแล้วก็อำเภอบ้านนาสารนะครับเป็นรอยต่อระหว่างสามอำเภอนี้ก็มีกลุ่มฝนนะครับนี่คือในโซนของภาคใต้นะครับ แล้วก็ภาคใต้หลักๆก็เหมือนเดิมนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เชื่อมโยงกับจังหวัดสงขลาฝนตกรอบค่ำมาหลายวันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนี่นะครับอำเภอเบตงยะลานะฝนตกหนักนะครับอำเภอทานโตยะลาอำเภอบันนังสตายะลาฝนตกหนักนะครับกรงปีนัง ยะหานะครับ กะบัง รามัน เมืองยะลาฝนตกหนักนะครับยะลานี่ทั้งจังหวัดนะครับบันนังสตานี่ก็ทั้งจังหวัดนะครับยะลาฝนตกหนักซึ่งเชื่อมไปถึงสะบ้าย้อยสงขลานะครับนาทวีสงขลาแล้วก็สะเดาสงขลานะครับฝนตกหนักนะครับ ในส่วนของ นราธิวาสก็มีศรีสาครนะครับ จะแนะนะครับ ลือเสาะนะครับที่กำลังตกอยู่นะครับแล้วก็ ปัตตานีก็มีสายบุรีมีปนาและมียะหลิงมีอำเภอเมืองนะครับก็เป็นภาพรวมของกลุ่มฝนในค่ำคืนนี้นะครับในส่วนของภาคใต้ค่อนข้างจะหนักแถวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับดูก็ ฝนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็น่าจะตกเนื่องตกต่อเนื่องทั้งคืนนะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ